สิริวัล สิริวัลเอ้ย บอกว่าเขาให้การไปแล้วศาลตัดสินไปแล้วจะอ่านเอาอะไรอีก แล้วสิริวัลเสือกอะไรด้วยอะครับ สิริวัลสารแนอะไรด้วยอะครับสิริวัลเสือกอะไรด้วยอะครับ จะเอาอะไร หรือไม่เอาอะไรสิริวัลเสือกอะไรด้วย สิริวัลสารแนอะไรด้วย ผมอ่านบนหัวพ่อสิริวัลเหรอ บนหัวแม่สิริวัลเหรอ บนหัวโคตรพ่อสิริวัลเหรอ บนหัวโคตรแม่สิริวัลเหรอ หรือบนหัวสิริวัล ก็เปล่าเลย แล้วสิริวัลเสือกอะไร สิริวัลสารแนอะไร ผมจะอ่าน นับ เอาอะไรมันก็เรื่องของผม เสือกอะไรด้วยสารแนอะไรด้วย ฮะ เสือกอะไรด้วยครับสิริวัลสารแนอะไรด้วยครับสิริวัล ผมไปนั่งอ่านบนหัวโคตรพ่อสิริวัลหรือเปล่า ผมไปนั่งอ่านบนหัวโคตรแม่สิริวัลหรือเปล่า ผมไปนั่งอ่านบนหัวโคตรพ่อโคตรเง่าสิริวัลหรือเปล่า ผมไปนั่งอ่านบนโคตรเง่าของแม่สิริวัลหรือเปล่า ก็เปล่า ผมก็ไม่ได้นั่งบนหัวสิริวัล เพราะฉะนั้นสิริวัลอย่าเสือกอย่าสารแน มันเรื่องของผม ผมจะอ่านเพื่ออะไรสิริวัลเสือกอะไรด้วยสิริวัลสารแนอะไรด้วย หรือที่ผมอ่านมันทำให้โคตรพ่อสิริวัลตายห่าโคตรแม่สิริวัลตายห่าโคตรเง่าตระกูลของสิริวัลตายห่ากันหมด ก็ไม่ใช่นะ แล้วสิริวัลเสือกอะไรด้วยสิริวัลสารแนอะไรด้วย ฮะ สิริวัลเสือกอะไรด้วยสิริวัลสารแนอะไรด้วย เมื่อไหร่ที่ผมไปนั่งอ่านบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่สิริวัลสิริวัลค่อยเดือดร้อน เมื่อไหร่ที่ผมไปนั่งอ่านบนหัวโคตรเง่าของพ่อแม่สิริวัลสิริวัลเขาเดือดร้อน เมื่อไหร่ที่ผมไปนั่งบนหัวสิริวัลสิริวัลเขาเดือดร้อน ถ้ายังไม่ได้นั่ง อย่าเสือกเดือดร้อน อย่าเสือกสารแน นะอย่าสารแนนะสิริวัลอย่าเสือก นะไม่ได้นั่งอ่านบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่สิริวัล เพราะฉะนั้น อย่าเสือกอย่าสารแน อ่ะต่อ